สวัสดีครับผมยามกินครับวันนี้อยู่กับแอมเมเจเอนะครับโอเคเราจะมาสร้างเซิร์ฟกันนะครับนะ
โอเคครับล่าอย่างแรกครับเรา
ตกแต่งกันนะครับเดี๋ยว
เอ้ยยังไม่ตกไม่ต้องตกแต่งแล้ว
อ่านกัน ยินดีต้อนรับ สู่เซิร์ฟ มาสอะไรเนี่ย
กูอ่านไม่ออกอีกโคตรโง่เลยครับ
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ อ่านอ่านว่าอะไรครับ
โอ้ยโง่เอ้ย
อ่านว่าอะไรล่ะครับ
เวลคัมไงโง่
Welcome ยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟ Welcome เซิร์ฟ Welcome เนี่ยนะ
โอ้ย
กิน
เวลคัมก็ยินดีไง โง่ปะเนี่ย
ดู ยายปั๊บอย่างงี้
เอา อย่าวางมั่ว
โอ้ย ไม่ได้วางวัวครับ คือจะทำไง
เอาดิเอาดิ เอาดิ อะไรเนี่ยโอ้ย จะสร้างเป็นอันนั้นจะเป็นเซิร์ฟไทย
อืม
แล้วก็วางเป็นห้องนี้ใช่ไหม
นะ
อันนี้จะเป็น แบบ พี พี นะครับ
นะถ้าใครเปิดเซิร์ฟเป็นก็บอกคอมเมนต์บอกผมและมาซอทีวีด้วยนะครับ
เฮ้ย
บอกใครก็ได้นะเอ้ยมาแอดมาเตอร์เอนะครับโอ้ยหลงชื่อ
ไม่ต้องพูดมากก็ได้
นะ
เดี๋ยวนี้ก็เป็น ตุ้งปิ้งอ่ะ
มันเพิ่งมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวอ่ะจิ
อันนี้เอ้ยอันนี้เป็น shop ดีกว่าอันนี้เป็น shop
เออสปาช็อป
อย่าเพิ่งต่อเติมไปสร้างอะไรรอเลย
ไปสร้างอะไรล่ะครับ
เอ้ยวางอะไรเฮ้ยเฮ้ย วางอะไรเนี่ย
ก็วางอันนั้นไงสอบ
เดี๋ยวค่อยวางเป็นตู้อันนี้เป็นแค่ด้านหน้า โอ้
<laughs> พังทลายครับ นี่ไงคิงมาแล้ว
ไหนไอ้ขิง
นี่ไง
ไหนไอ้ขิงอ่ะ ทุบไปดิ ทุบโอ้โห
พังหัวเลย
โอเค ก็จะสร้าง
เย่ เกิดมาพวก
เติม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  เติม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 มาค่ะ แล้วก็ยาวอีกชั้นหนึ่งพอ
อันนี้คือช็อปใช่ไหม
เออมาเดี๋ยวเขียนป้ายเอง
เขาเขียนเอง
ไม่ ที่เขียนตัวหนังสือสีไม่ได้อะ
เขียนตัวหนังสือสีไม่ได้นะครับเฮ้โหเขาเขียนเองกันเลยนะครับ ไปมา
เอาสีอะไรดีอะช็อป ส้มไหม
สีเขียวสีเขียว
เอาจ้าเลยดีกว่า
เออเขียวแจ๊ด
ช็อป เอาเป็นตัวคือเอาพิมพ์เล็กดีไหมเอาพิมพ์เล็ก ช็อปหนึ่งแล้วกัน
จะมีช็อปสองช็อปสามอีกเหรอ
ช็อปหนึ่งแล้วนะเดินเข้าไป
เดี๋ยวอะไรเนี่ย ช็อปหนึ่ง โอ้ไม่มีของเลยครับ
เดี๋ยววันนึงขอปูพรมกันดิ
เดี๋ยวพรมนะใช้เป็นพรมอะไรดีครับ พรมแดง หืม คนเข้าแล้วสีแดง
แทงลงเอเสร็จแล้ว พรมแดงแทงลง
แพงแพงแพงนมพรมแดง
โอเคแล้วเราก็ปูพื้นปูพื้น ขุดขุดขุด
นะครับ ผมไม่หมดเลยใช่ไหมครับคุณเอก ครับผม
ดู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  ดูในช่วงนั้นดูในช่วงนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยว ทำอะไรกับแกะ
ขุดมายาวประมาณนี้
ประมาณนี้เออประมาณนี้ครับ
สองสาม ประมาณนี้ประมาณนี้
อืมโคตรไกลเลย
ได้อะไรล่ะ ข้อสอบก็ต้องกว้างๆเนี่ย
เปล่าพอย
นี่เป็นตัวอย่างที่เลย เอ้ยคนทั่ว ไม่ต้องใช้ทั่ว ไปแล้ว
เออขุดเท่านี้แหละได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ บอกเองช็อปต้องกว้าง
วางนี้วางนี้วางนี้ ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย
กว้างกว้างอะไรครับ
พอ แอนเบื่อมากเลยครับ
วางละเออวางบล็อกไม้นะครับ เขาวางอะไรของเขาไม่เข้าใจ
แล้วใครล่ะเป็นคนวางอ่ะ
เออนะ ไม่ได้วาง
ช่างคนเดียวก็ยังสบายดี
เอ้ยเหรอโคตรไวเลย นี่กันแฟลชวิ่งแล้วฟึบ
คุณขึ้นดูแป๊บ
ไป
ย่อดีกว่ามันจะได้ไม่ขึ้น อย่างนี้ก็คือว่าสร้าง ถ้าสร้าง ความคิดมันก็คือการไม่สร้างมานะ
ใช่ครับ
ผมก็เล่นมาครับนานกว่า yingyai ก็เลยรู้จักเซิร์ฟมากกว่า
ผมขุดช่วยครับขุดช่วย
ขุดมั่วเลยมั่วเลยไปขุดมั่วอะไร
ก็ยังไงเราก็ต้องขุดอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ขุดอยู่แล้วเว้ย อย่าขุดโดนไม้เนี่ย
ไม่ครับหรือไม่น่าพัฒนากันแน่ ดูดิ
โอ้โหแป๊บเดียวก็แปดนาทีแล้วเหรอ
แขนโคตรยาวเลยครับ
เราอัดแค่สิบกว่านาที
นะ
แค่ปูพื้นเสร็จนะ
เออ เออนะให้ปูพื้นเสร็จ
ต้องมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับกิจกรรมอะไรเล่นด้วยนะครับ
เช่นปลากลัวนะครับปลากลัวนี่ขายไม่ได้เลยนะครับในเซิร์ฟนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนะ เซิร์ฟต่างชาติก็มีนะครับ โดนไม้ โอเค
โอเค
ครับเก็บปูพื้นกันดีกว่าครับ
ก็
เก็บปูไปเลย
อยู่ไปเลยยาวๆไปขุดต้นไม้อีกกันเนี่ย
ผมเองเหรอ จะมีใครเหรอครับ
จะมีใครนอกจากคนโง่เหรอ
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวตก ตกหลุม เฮ้ยแหลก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 โคตรเลยครับ
เด้งมาดิ
อ้าวเด้งออกเลยครับนะ ที่อ้าวเดี๋ยวเข้าสู่ตัวเองซะงั้น นะ นะโอเค
ไม่
แล้วข้อหนึ่งคือสองข้อ ใครท่องสูตรคูณแม่สองไม่เป็นบ้างครับ
ยิ่งใหญ่
เอ้ยเวนเนี่ยเป็นหนึ่งแม่สิบสามหนึ่ง
เบื่อ
ใครท่องสูตรคูณแม่สองไม่เป็น
ยิ่งใหญ่
เอ้ย บอกว่าเป็นถึงแม่สิบสาม
ยิ่งใหญ่ชอบเคฟ
ไม่ได้ชอบครับ
เลิกเลยเลยเลย
อย่ามั่ว
อย่า
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านะครับจะได้เห็นตัวแทนนะครับของคนที่ผมรักนะครับ
ยิ่งใหญ่ชอบเคฟวันนี้โอ
ไอ้โหนี่มันก็มั่วไปหมดเลยนะ
โอ้ อย่าเลย เคฟมันรู้แล้ว
โอ้ยมันไม่ชอบเขามันเลิกชอบเขาไปนานละ
แล้วใครชอบมันล่ะ
แล้วเขาก็เลิกชอบมันตั้งแต่มันเลิกชอบเขา
แล้วใครชอบมันล่ะ มันไม่ได้ชอบแก แกชอบมันใช่ไหมโอ้อย่าอย่า โอ้โหอะไรเนี่ย
อยากบอกครับว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมานะครับ แป๊บหนึ่งโหแป๊บหนึ่ง ผมอยากบอกนะครับว่า โหนะเป็นเคยเป็นแฟนกับเทปด้วย นะเย่ แค่นี้แหละ โอเคครับผมมาแล้ว เฮ้ย
เรายิ่งใหญ่อะพีเอฟ
ทุกคนรู้กันหมดแล้ว ไม่ต้องเอาก็ตามขนาดนั้นก็ได้ เย้
เอฟพีเริ่มไม่ลงคลิปแล้วอ่ะ
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอะไรนะ
มีแต่หัวห้าสิบเก้าบาทเนี่ย โยก โยก ห้าสิบเก้าบาทเองเนี่ยมันมีเป้าด้วย ใส่ดีเด้ยกมีตรงตะถุงเนี่ย
อะไรคือเป้า
มีแต่
อะไรคือเป้า
เป้าอะไรครับเป้าอะไร หลังคาใช่ปะ
โบโบมีตู้เอทีเอ็มไหมตรงนั้นอ่ะโอ๊ยไม่ไม่ยังไม่ ตรงนั้นมันจะมี ดูไรสิ เล็กหลาย ที่ช่วยนะโยกที่ช่วยมาหน่อย
ไม่รู้
พี่โยกเอาผ้าอ้อมน้องเหรอลูกอยู่ในกระเป๋าเลยโยนมาให้นครอ้อมน้อง
นะ
เออโยนไป
โหทำอะไรโห
โยนนานๆที
เย่ทำอะไร วางไม้ก็มั่วอีก
<laughs> แกผีแค่วางวัตถุนี้นะ เออเราก็วางอันนั้นนะไม้ ไม่เบิร์ดไม่เบิร์ดไม่เบิร์ดวางข้างบน
ไม่ไม่เอาไม้
ไม่โอ๊กอีกแล้วเหรอเอาไม้เบิร์ดเป็นหลังคานะ ไม้ โอ๊กเป็น ไม่เบิร์ดแปลงรูปเป็นหลังคานะ
โอ้ยอย่ามั่วอย่ามั่ว
จริงป่ะ มันก็ถูกเว้ย
เป็นกระเทยเนี่ย
ถูกไหมวะ มันก็ถูกไหม ก็ทำนี้มันก็ถูกไหม ฮะมันถูกไหม ถามนี้มันถูกไหม
อีกแล้ว
อีเคเลยโอ้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะประกาศปิดช่องนะครับแล้วผมก็จะเปิดช่องใหม่อีกทีนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าจะเปิดวันไหนนะครับ
นี่แย่เขาจดนะครับให้ไม่มีโทรศัพท์
มีครับแต่ว่าโทรศัพท์ผมห่างครับเอ๊ะ
เขาต้องให้คนอื่นซื้อให้นะเพราะเขาไม่มีตังค์นะเขาจนนะ
ผม ผมใช้ iPhone เลยนะ
เออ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 
iPhone ห้านะครับ
เออเหรอเหรอเหรอ
แต่ว่า iPhone ห้ามันเล่น Minecraft ไม่ได้ครับ
เป็นไอโฟนของปลอมครับ
เฮ้ย iPhone มันก็เล่น Minecraft ไม่ได้อยู่แล้ววะ
เล่นได้
เล่นได้ครับถ้ามีเงินซื้อ
ไม่มีเงินซื้อก็เล่นได้
มันบูให้กันไม่ได้
ก็ไม่หมายถึงบูแล้วล่ะ
Minecraft แท้มันต้องมีเงินซื้อป่ะ
อันนี้เราเป็นมาคราฟแท้ไหมล่ะ
แท้
แท้ทำไมเราโหลดฟรีล่ะ
ก็บูเอาไง
แล้วทำไมบูได้อะ
โอ้แต่ iPhone มันบูไม่ได้เลยครับ
เพราะอะไรล่ะ
ไม่รู้ ไม่ได้เซียน iPhone ขนาดนั้น ว่าก็ว่า ไปกินเขาก็เถอะจ้ะ
ท่านผู้ชมรำคาญ yingyai ไหมครับ
อ่าไม่ต้องครับ ไม่ต้องไม่ต้องบอกผมผมก็รู้ครับว่าไม่รำคาญเอ้าดูดิกะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาสิบสองนาทีนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะที่เป็นน้อยๆนะครับ
ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
บาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเลยให้ผมและโอ้แอดมาสเตอร์เอด้วยครับบายไปละ